คลื่นความถี่ของอารมณ์ อารมณ์ของเรามีคลื่นความถี่ที่เฉพาะเจาะจง ซึ่งเครื่องมือวิทยาศาสตร์วัดได้ตามนี้ ตั้งแต่รักขึ้นไป คือคลื่นความรู้สึกดีๆ รักอะไรก็ได้ห้าร้อยแล้ว แต่ถ้ารักได้แบบไร้เงื่อนไข เช่น เรารักสัตว์เลี้ยง รักเด็กตัวเล็กๆ เราไม่ได้คิดว่าเด็กตัวเล็กๆจะต้องทำอะไรให้เรา อันนี้คือห้าร้อยขึ้น มันเป็นคลื่นความถี่ที่สูง เกาะที่คลื่นความรักไว้ ที่คนเข้าใจผิดคือ ฉันก็เป็นคนดีนะ ฉันก็ทำดี แต่ถ้าสภาวะใจคุณนิ่ง คุณพร้อมจะไหลลงไปสภาวะความกลัว สื่อโซเชียลมีเดียมันขับเคลื่อนด้วยความกลัว เวลาจะขายอะไร เขาจะบอกว่า ถ้าไม่อยากเป็นนู่นเป็นนี่ ถ้ากลัวนู่นนี่นั่น ให้ใช้สินค้าตัวนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันขับเคลื่อนไปด้วยความกลัว แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยู่ด้วยสภาวะใจที่รัก คลื่นมันจะสูง คลื่นเฉยๆ พร้อมจะลงสู่ที่ต่ำได้ตลอด อันนั้นไม่ถือว่าเป็นคลื่นพลังงานที่ดี เพราะฉะนั้น เกาะที่คลื่นความรักปลอดภัยที่สุด เพราะคลื่นความรักมันจะดึงคุณสูงขึ้น สู่คลื่นที่ดีกว่าคลื่นอื่น